ตอนนั้นเรามีสาขาเพิ่มที่กบินทร์บุรี กำลัง ปลูกและกำลังถมที่ เราจะสร้างส้วม สร้างห้องสุขาก่อน ของศิษย์มีครูอยากใครอยากทำบุญก็ไปทำบุญที่ศิษย์มีครูนะ จะสร้างหลวงปู่นั่ง ที่กบินทร์บุรีกำลังนะกำลัง กำลังบดอัดดิน กำลังให้ต่อไฟฟ้าเข้ามา เสร็จแล้วก็ เจาะบาดาลเจาะน้ำ ทำส้วม ตอนนี้ศิษย์มีครูก็ไปอยู่นะ วันนี้ก็ติดต่อกันก็จะไป ทำส้วมถูกค้าไว้ก่อนสิบแล้วก็ทำที่พัก เขาจะระดมคนเข้าไปปลูก ผลไม้ ที่กินได้ เนื้อที่มันเยอะนะฮะ รู้สึกจะหกสิบเจ็ดสิบไร่แล้วนะ เป็นบุรี สร้างหลวงพ่อ หน้าตักประมาณ สิบเก้าเมตร ประมาณนี้แหละ
บุญที่จะทำให้เป็นสุขนับการมิได้ การสร้างหลวงปู่ดู่อุ้มบาทองค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ข้าให้เอ็งรวยทั้งทางโลกและทางธรรม ณ สถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโญ สาขากบินทร์บุรี ขณะนี้ก่อโครงสร้างจนเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ เมื่อโครงเสร็จแล้วจึงจะเริ่มหล่อองค์หลวงปู่ดู่ ซึ่งภายในองค์ท่านมีทั้งหมดเก้าชั้น ทางช่างแนะนำให้ขัดพื้นชั้นที่หนึ่ง ฉาบผนังทั้งภายนอกและภายใน ติดตั้งหน้าต่างประตู ก่อนที่จะตกแต่งให้สวยงามในลำดับถัดไป ซึ่งชั้นที่หนึ่งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสถานที่รองรับพระภิกษุ สามเณร แม่ชี และผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่จะเข้ามาสวดมนต์ในการข้างหน้า เปรียบเสมือนทิพยวิมาน อันเป็นสถานที่รองรับผู้สร้างบุญทั้งหลายในอนาคต ไม่ว่าใครจะเข้ามาสวดมนต์ไหว้พระ ก็ต้องผ่านชั้นแรกด้วยกันทั้งนั้น การขัดฉาบเพื่อให้มีความเหมาะสม สำหรับผู้ที่เข้ามาสร้างบารมีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมีส่วนทำให้ผู้ที่มากราบไหว้เกิดความสะดวกสบาย ก่อให้เกิดศรัทธา มีกำลังใจในการสร้างสมคุณงามความดีทั้งปวง โดยเฉพาะ การก่อผนัง เพื่อติดตั้งประตู หน้าต่าง เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะเป็นการอำนวยประโยชน์ และความสะดวกสบายให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จะหลั่งไหลเข้ามาสร้างสมคุณงามความดีในที่แห่งนี้ จึงขอแรงพุทธศาสนิกชนผู้มีใจเป็นบุญทั้งหลายทั่วประเทศ รวมถึงลูกหลานหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าทุกท่าน มาร่วมทำบุญช่วยกันขัดพื้น ฉาบผนัง และติดตั้งประตู หน้าต่าง ให้กับโครงสร้างชั้นแรกขององค์หลวงปู่ดู่ ซึ่งถือเป็นต้นเป็นปฐมของชั้นทั้งปวง เป็นที่รองรับองค์หลวงปู่ดู่ผู้มากด้วยบุญบารมี ด้วยเหตุนี้จึงนำข่าวบุญนี้มาบอกให้ทราบ ท่านใดประสงค์จะร่วมทำบุญ สามารถร่วมบุญได้ที่บัญชี พระเดชพระคุณหลวงตาม้า ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี สี่ห้าแปดศูนย์ หกสามสอง หกหนึ่งสอง ชื่อบัญชี พระวลงคต วิริยธโร ทำเท่าไหร่ก็ได้ตามความศรัทธา แต่ถ้าท่านใดเป็นเจ้าภาพร่วมบุญ สามพัน บาท ทางคณะศิษย์มีครูจะขอสลักชื่อและสกุลของท่าน ไว้บนผนังโถงชั้นที่หนึ่ง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดี ว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเป็นเจ้าภาพ ก่อฉาบผนัง และติดตั้งประตูหน้าต่าง ให้กับสถานที่สวดมนต์แห่งนี้ ท่านใดร่วมบุญมาแล้ว ไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อโอนปัจจัยร่วมบุญแล้ว รบกวนส่งสลิปการโอน พร้อมแจ้งชื่อ สกุล เบอร์โทรศัพท์ มาที่ Line at at sign เบนฟีเวอร์ Facebook ศิษย์มีครู หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้น บุญใดก็ตามที่เกิดในวิมานหลวงปู่ดู่ บุญนั้นจะย้อนกลับหาผู้ที่ร่วมบุญสร้างทุกลมหายใจเข้าออกทั้งหมด ติดตามไปทุกภพทุกชาติ ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ สาธุ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา หาติทานังวรังคันธัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิทานังวรังคันธัง สีวลีธรรมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ขออาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดู่หลวงปู่ทวดก็ตาม จักรพรรดิก็ตามขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพหกชั้นพรหมยี่สิบชั้นเทพพรหมทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิสวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง
ด้วยสัจจะอธิษฐานที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพ เทปูนทำพื้นส่วนแรก บริเวณชั้นที่สอง เพื่อเสริมคานให้เป็นเนื้อเดียวกัน รองรับองค์หลวงปู่ดู่ข้าให้เอ็งรวย ทั้งทางโลกและทางธรรม องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพื่อถวายเป็นวิหารทาน สังฆทาน ธรรมทาน และถวายเป็นสมบัติแก่พระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นไปเพื่อการชำระหนี้สงฆ์และหนี้หลวงที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยติดค้างมาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันทั้งหมดทั้งมวล ด้วยสัจจะอธิษฐานนี้ ขอให้หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ และหลวงตาม้า วิริยธโร พร้อมบริวารทั้งหมด ช่วยให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และเป็นประโยชน์ต่อสามแดนโลกธาตุตลอดชีวิต สำเร็จได้เป็นพระพุทธเจ้า หรือพระปัจเจก หรือพระอรหันต์ หรือพระอัครสาวก องค์ใดองค์หนึ่งในพุทธกาลข้างหน้า ได้สำเร็จโดยไวที่สุด ตามที่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ และหลวงตาม้า วิริยธโร เห็นว่าเหมาะสม เพื่อค้ำจุนพระพุทธศาสนา และช่วยตัดความกังวล เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์ เรื่องหนี้สิน เรื่องธุรกิจ เรื่องการงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัว เรื่องสุขภาพ เรื่องบริวาร และปัญหาทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดชีวิต และช่วยเบรก กรรมไม่ดีทั้งหมด ของข้าพเจ้าทั้งหลาย อย่าให้ตามทัน ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จ มีกำลังและมีปัญญาดั่งพรหม พร้อมมีทิพยสมบัติ เหมือนหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ และหลวงตาม้า วิริยธโร ได้สำเร็จ นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จเป็นผู้มีทรัพย์มาก ในกาลปัจจุบันได้สำเร็จโดยไวที่สุดในเดือนนี้สำเร็จได้เป็นอภิมหาเศรษฐี มีทรัพย์สมบัติไม่พร่อง มีทรัพย์สินเงินทองไว้ใช้ อย่างไม่มีประมาณ ได้สำเร็จภายในเดือนนี้ ไม่ว่าจากทางใดก็ตาม ไม่ว่าสิ่งใดก็ตามที่ดีและเป็นประโยชน์ ที่หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า เห็นว่าเป็นเลิศที่สุด ที่เหมาะสมกับข้าพเจ้าทั้งหลาย และเหมาะสมกับบุคคลทุกคนในครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ควรจะได้ ควรจะมี ขอให้หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า พร้อมทั้งบริวารทั้งหมด ช่วยจัดสรรสิ่งนั้นให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย และบุคคลทุกคนในครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ครอบครองสิ่งนั้น และได้ใช้สิ่งนั้นสำเร็จในทันที อย่างไม่มีประมาณ ไม่ว่าจากทางใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จ มีความสามารถเป็นเลิศที่สุดในทุกด้าน โดยไวที่สุด นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา เพื่อเป็นที่พึ่ง และเป็นประโยชน์ ต่อสามแดนโลกธาตุตลอดชีวิต ขอความขัดข้อง ความอด ความอยาก ความยาก ความไม่มี ความไม่รู้ ความไม่เห็น ความไม่เป็น ความไม่เคย ความไม่ได้ ความไม่ทราบ ความไม่สำเร็จ ทุกเรื่องในสามแดนโลกธาตุ ทั้งทางโลก และทางธรรม จงอย่าได้บังเกิดขึ้นมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบจนข้าพเจ้าทั้งหลายสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอให้โรคภัยไข้เจ็บทุกๆโรค อาการเจ็บป่วยทุกๆอย่าง ที่เกิดขึ้นกับร่างกายของข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้หายสำเร็จเป็นปกติ โดยฉับพลันทันตาเห็น เพื่อใช้ธาตุขันธ์นี้ช่วยเหลือพระพุทธศาสนา พุทธัง อธิฐามิ ธัมมัง อธิฐามิ สังฆัง อธิฐามิ ปัญโย ร่วมสร้างหลวงปู่ดู่ ข้าให้เอ็งรวย องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ณ สถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี นับเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง สำหรับลูกหลานพรหมปัญโย และชาวจังหวัดปราจีนบุรี ที่คณะศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงตาม้า พระวรงคตวิริยธโร ให้เป็นเจ้าภาพ ร่วมบุญสร้างหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย ข้าให้เอ็งรวย องค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก สูงขนาดตึกสิบชั้นโดยประมาณ โดยนำปัจจัยทั้งหมดนี้ ถวายเป็นเจ้าภาพผ้าป่า ปิดยอดบุญทุกบุญของหลวงตาม้า ห้าสิบล้านบาท ดำเนินการปั้นหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย โดยศิลปินอาจารย์บุษยเพชร ศิริกิจ และทีมงาน รูปลักษณ์หลวงปู่ดู่ที่สถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโย สาขากบินทร์บุรีแห่งนี้นั้น เชื่อกันว่าเป็นปางที่อุดมสมบูรณ์ในทรัพย์มากที่สุด ดังคำบอกเล่าจากลูกศิษย์ที่ได้มากราบไหว้และขอพรจากหลวงปู่ดู่ที่นี่ มักได้ยินเสียงหลวงปู่ดู่อวยพร